เอ้าไม่มีใครคุยกันหรอ ถ้าผม ไม่ไลฟ์ก็ถามหาผมด้วยเนี่ย ฮัลโหลนี่ตัวนี้น่ารักคุยเก่งแล้วใช่6 เดือนแล้ว โตเร็ว ผ่านมาเร็วเนอะ สงกรานต์กลับลาวบ่คะ อาจจะกลับครับ กลับทุกปีแหละเพราะว่า กัดอยู่บ้านนะบ่เคยไม่เคยหามไม่เคยขาดเนาะ เขาเลยต้องกลับ ทำไมแล้วก็มา หาวันลิ่นอยู่นี่ด้วยไปนู่นด้วย ปีแล้วคุณแม่ท้อง แต่ไปเที่ยวเที่ยวกับผมนะ แบกคาโลเนี่ยไปเที่ยว ตอนนั้นคือแบบ เขาขายของเหมือนเดิมเลยเนี่ยขายไฟเบอร์เหมือนกัน ไฟเบอร์ทานดีมากเลยค่ะขอบคุณครับโอ้ย ตามหาให้คนมารีวิวแล้ว นั่นถูกใจครับพี่ขอบคุณครับอยากสั่งแล้วบอกนะเดี๋ยวผมปักตะกร้าให้ ตอนนี้ขอกินข้าวก่อน อืม อร่อย กินข้าวกับอะไรครับทุกคน เรากลับสงกรานต์นะปอ น่าจะไม่อ่ะ ดูก่อน ดูว่าจะโตแค่ไหน ก่อน ไม่ได้เอาไปหรอก ให้อยู่ไทยนี่แหละ เดี๋ยวเดินได้ค่อยไป เดินไหนค้านไหนค่อยไป นี่บ่เมื่อยคนเอาอยู่ห่ะ
ใช้ชีวิตให้มันง่ายๆ เมื่อยก็นอน
อย่าปล่อยให้ฉันดูแลของเธอได้ไหม ธัญญาได้ร้องเพลงพี่แอนไหมวันนี้ ข้าวอะไรกินสะโพกไก่ครับ หางคีน ตอนนี้ลดไขมัน ข้าวกับอะไรครับเนี่ย น้ำเย็น ใครได้ไปร้านบ้างครับทุกคนไหนยังไม่ได้ไปใช่ไหม ผมว่าจะเข้าร้านประมาณ24ตั้งแต่ตอนเย็น น่าจะไปถ่ายรีวิว มาม่าหม้อไฟ ถ้าไปคนเดียวต้องสั่ง มาม่าหม้อไฟนะ แต่ร้านเสร็จประมาณ28เพราะว่า ทำเวทีใหม่ มันจะอยู่กลางน้ำมั้ง เวทีอยู่กลางน้ำแล้วก็เครื่องเสียง ใครอยากไปกินอาหารที่นนท์นะ แนะนำจองโต๊ะวันที่9เจอดาราศิลปินเยอะมาก เพราะว่าเปิดให้จองอยู่ประมาณ5โต๊ะ หรือ10โต๊ะนี่แหละ ก็เหมือนเอาคนมาร่วมงานกับเราอะ ไม่ไปไปนั่งคนเดียวไหมครับ ย่าเขาไม่ไปไหนหรอกผมกัน เขาขายของ นอกจากเขาจะกลับลาวกับผม พี่ไทยนี่ ไม่ได้ไปไหนหรอก นอกจากผมพาไป ฮัลโหลนอนแล้วครับ ฮัลโหลนอนแล้วดึกแล้ว ตอนนี้กี่ทุ่มแล้ว โอ้ยเกือบ2 ทุ่มแล้วนอนแล้ว ผมยายามีงานเหรอ ผมยังไม่รู้เลยว่ายามีงาน ผมการยามีงานเหรอ รู้แต่13 มีนา มี สงกรานต์อะไม่รู้ กินไก่ครับ ไก่ย่าง ตูดไก่ นี่ที่เขามาสะโพกกันแหละ ก้น หุ่นไก่ ที่เขามาแบบนี้หมดคลีน น้ำมันมันบด ท่านจีบผมมาเหรอครับใช่ครับ ถ้าสว่างขึ้นเยอะไหม สว่างขึ้นเยอะเปล่า มันเป็นน้ำแสงครับ คืออย่างยากไปแล้วนะครับไก่ยังมาอยากบ่ไปมาโซกา เขาไม่ไป กินแซ่บอีกแล้วแมนครับ แซ่บแซ่บ คือไปเกาหลีเนี่ย ตัดแล้วตัดร้านเกาหลี ร้านเหรอ ทารังแฮ เนี่ย มาละ
สั่งหยังอัน
มาละแม่กินป่ะ
มาล่าบ่ มาล่าบ่
คุณพ่อทาโร่ทาโร่ไปไหนคะ คุณพ่อคาโล คาโลนอนแล้ว คาโลนอนแล้วครับ
เอาใส่จานมาเพิ่นเลยจะกินได้นี่เลย
กินได้ไหนแหละ ชิมไหมบุชิมป่ะ
แม่กินนั่นนางหวานกับไข่มดแดง แล้วเมืองแม่บ่ได้สั่งแม่มันส่งมาตั้ง300กว่า
ใคร
แม่บ่ได้เบิ่งบ่ฮู้ จะแม่นอีหยังตั้ง300กว่าจังซี่
อันเดียวนี่เหรอ
เออแม่บ่ได้สั่ง แม่สั่งแต่สุดบักหลา
สกินแคร์เลยนะเนี่ย
เริ่มมาอีกแล้ว ของ
บอกแล้วว่าโอนเอา
ต้องระวังอีกแล้วบัด
โอนเอาโอนแป๊บเดียวเอง ที่มากหนาบ่เนี่ยอยากมากอยู่เด้กับบ่อยากบ่กล้ามากแล้วเป็นของอหย่างเนาะ เป็นของปลอมเองไงอยู่ดีมาส่งให้อยู่หน้าบ้าน เปลี่ยนชื่อเฉยเลย อ๋อคาโลไม่ใช่คาโลคาโล คนเรียกชอบเรียกชื่อผิด คาโลนอนเร็วจังไม่เร็วนะเด็กนะฮะเด็กก็ประมาณนี้แหละ สองทุ่มสองทุ่มนอนแล้ว เขาเด็กน้อยอ่ะ แล้วนี่ ถ้าเป็นเราตีหนึ่งตีสองยังไม่นอนเลย ผมเนี่ย คืนนี้ตีสอง ดูงาน กว่าจะได้นอนลูกตื่นอีก เฮ้ยต้องตื่นกี่โมง6 โมงเช้าฮะถ้าเราตื่น6 โมงเช้า7 โมง6-7 โมงเช้า ย่าไปไหน ไปร้องเพลง ไปเป็นนักร้องวันนี้ ไม่ได้เป็นแม่ค้าวันนี้ไปเป็นนักร้อง ผมเนี่ยเป็นพ่อค้าแทน กินคลีนนะท่านนี่ สั่งหมาล่ามากิน มันคือเขา หมาล่าอยู่ลาวผู้ชายบ่คืออยู่ลาวเลยนะ จะไม่ได้ไปน้ำตีโบ้ครับขายของให้ ภรรยาครับภรรยาบอกขายของให้ ผมไปก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ร้องเพลงด้วย เพราะไม่ได้ขับเอารถไป เอารถ มีรถตู้ฮะเข้ามาขับให้ ก็เลยบ่ไป ขายของอยู่บ้าน ดีกว่า ผมกินหมดเนี่ย ผมจะตามกินด้วยตามด้วยไฟเบอร์นะ เพราะว่า กินหลายมื้อนี้ ก็หลายได้ตอนนี้นี่แหละตอนนี้แหละกินหลาย เราไปสงกรานต์เราให้นายาไปสงกรานต์ได้นะครับครับผมครับ ไปเลยครับ กินหลายแต่บอ อ้วน เนี่ย ถ้าอยากกินเยอะแล้วก็นี่ปัญหาเรื่องการ นอนขึ้นอ่ะเพราะว่าตอนนี้กินแล้วก็ออกหมด ธัญญาไปร้องเพลงที่นนท์ครับ คือเผ็ดว่ะ กินเยอะแล้วผมก็กินอันนี้แหละ ไฟเบอร์ตาม ใครว่าผมไม่กินนะ เวลาผมไลฟ์กับย่านะผมนี่แหละกินนะ เพราะว่า เอาพอออกเอาพุงออก น่ารักครอบครัวครับไม่ถือตัวจากพนักงานส่งผ้าม่านขอบคุณครับ ฮัลโหลหลับแล้วฮัลโหลหลับมากขอบคุณครับ อยากเห็นลูกชายโตยังคาโตแล้วค่ะ6 เดือนแล้วเดี๋ยวกำลังจะ6 เดือนแล้ว มาดูตอนเช้านะคุณพี่ตอนนี้หลับตุ้ยแล้ว ทำสีผมใหม่แล้วครับแมนครับเปิดโตครับมื่อนี้ ใครไม่เห็นผมนานเนี่ยเปิดตัวอะไรคนเดียว คลิปช่องผมก็ยังไม่ลงเลย ตื่นมามันไม่ทัน ตอนที่สุดค่ะขอบคุณครับ ขอบใจเด้อมันยองกัน โชคดีหน้าตาหล่อ เกิดลูกเกิดมาก็หน้าตา น่ารัก เรียกแม่ก็สวยพ่อก็หล่อ เกิดมา น่ารัก ตอนคลิปภาพอยู่ในท้องนะ เห็นแบบในอย่างสามมิติ คิดไม่ออกว่าน่าจะเหมือนแบบนี้นะ เผ็ดจังเลย กินอะไรครับคุณพ่อกินมาล่าฮะ ทุกคนใครอยากได้ไฟเบอร์ไหมผมปักไฟเบอร์ให้นะเอาเปล่า ใครอยากได้ไฟเบอร์กดหนึ่งนะห่อเล็กกดหนึ่งครับกดหนึ่งมาเลยกดหนึ่งมาเลย ขายของขายของปักให้ก็แล้วกัน ปักห่อเล็กนะ เหลือแค่เนี้ย ทำราคาดีเลย175กี่ห่อก็ได้ถ้าหมดแล้วบอกผมด้วย ปักแค่ห่อเล็ก ใครนอ หน้ามาคือนุ่มหน่อยคาโล นุ่มหน่อยคาโลจังเลย พ่อเขาครับ พ่อเขาเอง คนแยกกำเนิดเขาเอง ไม่เหมือนในรูปเลยไม่อร่อยเลย เฟก ของเรานี่อร่อยนะ ห่อใหญ่มีไหมครับมีครับผมเอาห่อใหญ่ไหม แต่ห่อใหญ่มันจะเป็นคารสนะคือสองสีอ่ะ เอาไหมครับเดี๋ยวทำให้ เพราะผมเห็นอยู่ใน อันนั้นน่ะมันบอกว่ามันเป็นแห้งแต่เนี่ยมันทาเป็นน้ำมา คุณตรงปก ขึ้นห่อใหญ่ให้ครับ แป๊บหนึ่งเด้อจะปรับราคาให้ จะปรับราคาให้นะแป๊บหนึ่งนะ กดห่อใหญ่กดได้เลยครับจนกว่าจะลง กดเรื่อยๆโลด ห่อใดหมดก็บอกกันในเด้อ ไว้ราคาเปลี่ยนแล้วครับห่อใหญ่กดเลย กินดีมากค่ะไม่ปวดเลยขอบคุณค่ะ รีวิวดีดีเยอะด้วย ไม่เชื่อก็ลองดูในเนี่ยมาดูนะหากันดูในเม้นต์นะ ว่ามันรีวิวดียัง อะไรวะนี่ อ๋อ มันมีขนมกินไหมนี่
แม่บ่เอานมขึ้นไปเด้
เราเอาขึ้นไปดอกลงมาส่งเหรอ เป็นยังไงบ้าง <coughs> ห่อใหญ่กดได้ครับห่อเล็กก็กดได้เหมือนกัน ห่อเล็กหมดเวลาแล้วลงเนาะ ลงห่อเล็กดีกว่า ลงห่อเล็กสวัสดีครับสวัสดีครับ มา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 คุยกันมามามาคุยกัน มามามาหมูเด้งเด้งหมูเด้งหมูเด้ง หอมมาเฮ้ย หอมมา ให้เวลาหอมป่ะ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับผม ผมชื่ออาโล่นะฮะ เกิดอยู่เวียงจันทน์ครับ เขาที่มาไปถามนะเนาะ โอ้ไม่เห็นนาน ครูนิดหน่อย ไม่เห็นนานเลยนะเนี่ย จำได้จำได้ จำกันได้ แค่นี้ ไม่อร่อยเลย มาละ เสียดายตังค์ มา ทุกคนจะกดไฟเบอร์ไหมครับ ไม่มีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณแม่ถึงบ้านกี่ทุ่มคะ ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ผมก็ไม่ได้ทักถาม ผมต้องทักในเครื่องนี้ ถึงรู้ ว่าแบบ ย่าถึงบ้านกี่โมง ผมลงไปทักได้ไหมอ่ะ โอ้โอ้ละนอ เด้อนางเด้อ คุณแม่มาเดี๋ยวคุณแม่ก็ขึ้นไลฟ์ คืออะไรด้วยกันนี่แหละ โอเคไหม